ทำไมเราควรขายดี ทั้งทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีครับ สวัสดีครับ ผมมิ้น อุกฤษฎ์ ตั้งสืบกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ดีๆ แบบครบวงจร ที่สมบูรณ์และอัปเดตใหม่ล่าสุด วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณคุยซึ่งเป็นปัญหาที่ชาวบ้านบ่นกันเยอะมากในยุคนี้นะครับ ผมไปคุยกับพี่ๆท่านไหนนักธุรกิจรุ่นไหนหลายคนก็จะพูดว่ามิ้น ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ที่หนักกว่านั้น และปีหน้าคาดว่าจะหนักกว่านี้ หลายคนก็เลยใช้จุดนี้ครับเป็นตัวเปิดประเด็นใช้ว่าเปิดประเด็นนะในการ เริ่มบ่นครับ คุณชอบไหมเวลาคนบ่นผมถามง่ายๆก่อนเนาะ ถ้าคุณไม่ชอบลองคิดตามผมก่อนนะครับว่าถ้ามีคนมาถามคุณแล้วก็ถามว่า เฮ้ย ช่วงนี้ขายดีไหม จะมีคนจำนวนหนึ่งครับจะบอกประเภทนี้โดยที่บอกว่าขายไม่ค่อยดี เพราะว่า แล้วก็จะอ้างเหตุผลต่อไปนี้ครับเช่น โทษใครครับขายไม่ดีโทษใครโทษเศรษฐกิจ โอ้โหไม่เห็นเนาะ ฮ่องกงมันชุมนุมกัน อะไรยืดเยื้อขนาดนั้นเศรษฐกิจมันไม่ดีมุดมันไม่ได้อารมณ์มันไม่น่าทำงานโอเคโทษเศรษฐกิจเสร็จโทษอะไรต่อครับการเมืองโทษรัฐบาลแต่ตอนนี้เราได้รัฐบาลแล้วนะใช่แต่ต่อนะครับโทษนู่นนี่นั่นนโยบาย อะไรก็ไม่รู้ชิมช็อปเชื่อโทษธรรมชาติน้ำท่วม อยู่กรุงเทพนะนั่นแหละโทษอะไรต่ออีกอะโทษเทคโนโลยีข้อนี้เจอบ่อยโอ้โหช่วงนี้มันหนักเลยมิ้นโดน disrupt แปลว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วเขามา disrupt คุณ หรือคุณควรจะหนีหรือว่าพลิกธุรกิจก่อนที่จะโดน disrupt โทษใครไม่ได้ก็บอกว่าโทษผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอุ้ยเดี๋ยวนี้คนเขาไม่มาแล้วตามห้างอ่ะเขาสั่งซื้อของออนไลน์เขาสั่งซื้อไลน์แมนไปส่งกันข้อสุดท้ายครับโทษคู่แข่งโอ้ยไม่ไหวหรอก คู่แข่งตัดราคาโอ้ยแย่เลยเนี่ยจีนเข้ามาขายของสั่ง Lazada 3 วันได้ของสั่งจากจีน14 วันได้ของถูกกว่าครึ่งนึง คู่แข่งผู้บริโภคเขาก็ยอมรอกัน ทั้งหมดที่โทษเนี่ยข้อที่1นะครับถ้าคุยกันกับผมเป็นเพื่อนกันนั่งคุยกันผมก็ถามง่ายๆไอ้ที่โทษมันเนี่ย เราควบคุมมันได้ไหมคุมรัฐบาลได้ไหมไม่ได้แล้วคุมเศรษฐกิจได้ไหมคุมได้ไหมจะมีม็อบฮ่องกงคุมธรรมชาติได้ไหมไม่ได้คุมเทคโนโลยีได้ไหมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเท่านี้หรือว่าเร็วกว่านี้ในอนาคต ก็น่าจะเร็วกว่านี้นะคุมคู่แข่งได้ไหมคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องโทษคือโทษตัวเอง ฮะไม่โทษตัวเอง ไม่ใช่โทษตัวเองขนาดนั้นแต่ให้หันกลับมามองตัวเอง มาวิเคราะห์กันแล้วกลับมาตอบคำถามข้อนี้ผมก็จะชวนเพื่อนคุยแบบนี้นะครับว่า ทำไม คุณควรจะขายดีทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีลองช่วยคิดคำตอบของประโยคคำถามนี้ให้ผมหน่อย ผู้ฟังทุกท่านลองคิดตามนะครับว่าทำไมท่านควรจะขายดี โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง ท่านไม่ใช่ธนาคารท่านไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ท่านจะบอกว่าผู้ดัชนีผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปท่านเป็น SME ท่านทำธุรกิจของท่านคำถามข้อแรกที่ผมจะช่วยท่านคิดนะครับ สินค้าของคุณสินค้าหรือบริการสินค้าแล้วกันนะสินค้าของคุณ เป็นสินค้าจำเป็น หรือว่าฟุ่มเฟือย แยกให้ออกนะครับเพราะข้อนี้สำคัญ สินค้าบางอย่างที่คนบอกว่าฟุ่มเฟือยมันเป็นสินค้าจำเป็น ของคนบางกลุ่ม คุณคิดว่ารถยนต์หรูหราอย่างเบนซ์อย่าง BM เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยหรือว่าจำเป็น ทุกคนก็บอกฟุ่มเฟือยสิเบนซ์แพงจะตายซื้อ Honda ก็ได้ ถ้าเบนซ์แพงจะตายซื้อ Honda งั้นพี่ซื้อปิกอัพก็ได้สิครับ เพราะพี่มองความจำเป็นคือการเดินทางพี่ก็ซื้อแค่พาหนะมอเตอร์ไซค์ก็ได้รถสำล้อก็ได้รถแท็กซี่ก็ได้ โตโยต้าอัลติสคันเล็กๆก็ได้ทำไมต้องซื้อเบนซ์ แต่มันกลายเป็นความจำเป็นเพราะว่าบางครั้งมันอำนวยถึงความสะดวกสบาย ความปลอดภัยของครอบครัวมันบ่งบอกฐานะของบางอาชีพที่ต้องไปพบผู้คนความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าพี่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยลองมองใหม่ว่ามันฟุ่มเฟือยสำหรับใคร ถ้าเราโพสต์ Facebook แล้วมันมีคนมาทักคุณว่าโอ๊ยแพง เป็นไปได้ไหมว่าเขา ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายต่อให้ถูกกว่านั้นมันก็ไม่ซื้อหรอกครับมันก็บ่นไปงั้นแหละข้อที่2ครับ เมื่อกี้แยกประเภทสินค้านะแล้วข้อที่2เอาจริงๆนะสินค้าคุณเนี่ย บริการคุณเนี่ยดีจริงๆป่ะดีสุดๆเลยป่ะ ประเภทที่ว่าถ้าคุณหยุดธุรกิจธุรกิจคุณเจ๊งไหมเนี่ย จะมีผู้บริโภคหลายคนเสียใจ ที่ขาดสินค้าที่มันดีขนาดนี้ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในสินค้าคุณขนาดนี้ ขายไม่ดีไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะแสดงว่ามีคนขาย ของที่ดีกว่าคุณให้บริการได้ดีกว่าคุณ โดยไม่สนใจราคา ข้อที่3ครับแล้วกลุ่มเป้าหมายคุณชัดไหม สมมุติว่าคุณทำธุรกิจโรงแรมคุณขายคนที่เขามีครอบครัวมีเด็กเล็ก หรือคุณขายที่คู่รัก คุณคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าคู่รักมาสวีทวีดวิวทานข้าวเช้าด้วยกัน2คนแล้วรอบตัวเขามีแต่คนที่มีครอบครัวมีเด็กเล็กแล้วลูกร้องไห้พร้อมๆกันสัก6ครอบครัว คู่รักจะรู้สึกอย่างไรยกตัวอย่างเช่นขายรถเบนซ์ให้เด็กมัธยมหรือขายเครื่องปั๊มนม ให้กับผู้ชาย คุณคิดว่ามันจะขายได้ไหมยิ่งถ้าเป็นชายโสดเพราะฉะนั้นการที่มีคนเห็นสินค้าคุณเยอะๆไม่ได้แปลว่าคุณจะขายดีนะครับผมย้ำเรื่องนี้หลายครั้งมากๆว่าไอ้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยคุณนึกหลับตาแล้วนึกภาพออกไหมว่ามันเป็นคนลักษณะประมาณไหน บางครั้งเราต้องใช้คำว่าวัตถุนิยมแยกประเภทเช่นเรารู้กลุ่มเป้าหมายเราน่าจะใส่นาฬิกาประมาณนี้ขับรถประมาณนี้ใช้มือถือประมาณนี้ไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้แน่ๆแต่งตัวประมาณนี้ บอกว่าเป็น branding เพราะว่ามันทำให้เราเห็นภาพชัดครับเพราะบางครั้งที่มันเป็น นามธรรมมากๆมันเห็นภาพยากและถ้าไม่เห็นภาพเนี่ยทีมงานคุณจะไม่เห็นภาพเดียวกันเพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องทำให้มันเห็นเป็นภาพข้อถัดมาครับ สินค้าคุณดีจริงๆกลุ่มเป้าหมายคุณชัด แล้วคุณสื่อสารถึงกลุ่มเป้าหมายไหมครับโอ้กลุ่มเป้าหมายพี่นะมิ้นพี่ขาย นาฬิกาหรูกลุ่มเป้าหมายพี่นี่เป็นคนมีเงินเดินพารากอนเลยแต่พี่ขายไม่ค่อยได้แล้วร้านพี่อยู่พารากอนเหรอเปล่าพี่ก็ออกบูธตามตลาดนัด กลุ่มเป้าหมายพี่ชัดแต่พี่ไม่เคยไปสื่อสารให้เขาเห็นพี่ทำโฆษณาไหมโอ้ยไม่ทำหรอกทำไม่เป็นยุคนี้ข้อสุดท้ายครับทุกอย่างชัดหมดสื่อสารชัดหมด แล้วพี่สื่อสารอะไรครับ ข้อความ รูปภาพน้ำเสียง วิดีโอให้กลุ่มเป้าหมายเห็นกลับมาเคสเมื่อกี้พี่ขายนาฬิกา พี่ก็บอกงั้นสื่อสารนาฬิกาแต่พี่ใช้ฟอนต์แบบสีแดง ภาพมาจาก stock photo ที่มีลายน้ำแปลว่าสิ่งที่พี่ใช้มันยังไม่สื่อสารกลับมาที่ตัวตนของพี่เลย สิ่งที่ทุกคนต้องจำไว้อยู่อย่างนะครับ ของดี ไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีคนใช้ และก่อนที่จะมีคนใช้ก็คือมันไม่มีคนรู้จัก เพราะฉะนั้นกลับมาที่ keyword ถอยมาทั้งหมดเลยว่าคุณมิ้นผมเข้าใจแล้ว ผมเริ่มเห็นแล้วว่าสินค้าผมดีจริงนะกลุ่มเป้าหมายผมเริ่มชัดแล้วผมกลับมาวิเคราะห์แล้ว ผมรู้แล้วว่าผมจะสื่อสารกลุ่มเป้าหมายยังไงเพราะถ้ากลุ่มเป้าหมายชัดคุณจะรู้กลุ่มเป้าหมายคุณวันๆเขาทำอะไรผมพูดเรื่องนี้บ่อยแล้วเนาะ แล้วผมรู้แล้วว่าผมจะโฆษณา เอา message อะไรไปสื่อสารให้เขาเห็นซึ่งสิ่งที่อยู่ในโฆษณาเนี่ยครับมันจะต้องตอบข้อนี้ได้ทำไม เขาต้องใช้บริการของคุณผมพูดเรื่องนี้ทุกครั้งเวลาสอนเช่นคนขายร้านอาหารบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีผมถามคำแรกว่าแล้วทำไมผมต้องกินร้านพี่ คนขายเสื้อผ้าบอกเศรษฐกิจไม่ดีผมถามต่อว่าแล้วทำไมต้องซื้อเสื้อผ้าพี่ คนขายธุรกิจบริการบอกเศรษฐกิจไม่ดีแล้วบอกว่าทำไมต้องใช้บริการกับพี่ คนทำ B2B บอกโอ้โหมิ้นยุคนี้นี่แบบแข่งขันกันเยอะมากเลย แล้วทำไมฝ่ายจัดซื้อ B2B เขาต้องซื้อบริการกับพี่ บางครั้งนะครับถ้าคุณเข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายคุณโอเคเป็นฝ่ายจัดซื้อเนี่ย เขาเนี่ย ปัญหาของฝ่ายจัดซื้อคือราคา หรือเวลาครับ เขาหาของที่ถูกที่สุด หรือเขาเสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบของที่คุ้มค่าที่สุดซื้อของถูกๆมาใช้แล้วไม่ดีนายก็ด่าซื้อของแพงเกินไป นายก็บอกว่าฮั้วกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำตารางเปรียบเทียบ คู่เขาเรียกคู่เทียบกัน ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคู่แข่ง ช่วยฝ่ายจัดซื้อทำยังไงครับทำให้เลยพี่ของผมเป็นแบบนี้ คู่แข่งเป็นแบบ A B C ของเขามีนี้ผมไม่มีนี้แต่ในเมื่อคุณจะขายของคุณก็บอกไปเลยว่าธุรกิจของพี่ปัญหาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องราคาใช่ไหมพี่ผมอาจจะราคาสูงกว่าแต่ผมดูแลพี่ตลอด1ปีนะ พี่คิดดูนะว่าการโทรเรียกแล้วสินค้าเครื่องจักรมันหยุดทำงานไป1วันน่ะ มันคุ้มค่ากับความเสียหายพี่หรอครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะผมมีทีม support พี่อีก24ชั่วโมง7วันอะไรก็ว่าไปแต่ต้องเป็นข้อเท็จจริงนะครับสุดท้ายของการสื่อสารทั้งหมดกลับมาอยู่ที่คำว่าความจริง และใช้ใจ มันเลยกลายเป็นคำว่าความจริงใจแปลว่าสินค้าพี่ดีจริงนะพี่อย่าโกหกนะ กลุ่มเป้าหมายที่พี่คุยกับเขาพี่พูดด้วยใจนะพี่เข้าใจเขานะแล้วพี่เอาความจริงไปพูดด้วยใจยอมรับตรงๆได้ว่าเอ้ยอันนี้เป็นจุดอ่อนผมพี่ผมยอมรับเลย นะครับคุยกับลูกค้าหลายคนลูกค้าเข้ามาหาผมเนี้ยผมบอกพี่สินค้าแบบพี่ผมพูดตรงๆก่อนนะ ผมไม่เคยทำงานให้ แต่วิธีการคิดของสินค้าแบบนี้ในภาพใหญ่ๆมันคล้ายกันครับพี่ธุรกิจของพี่ขายของด้วยคนเพราะฉะนั้นผมเคยทำการตลาดให้กับอสังหาแปลว่าถ้าบ้านหลังหนึ่ง30 ล้าน80 ล้านคอนโดห้องเนี่ยผมเอาคนบนโลกออนไลน์มาให้เขาปิดการขายได้ สินค้าแบบพี่เนี่ย ผมก็น่าจะทำแบบนั้นได้แต่ผมไม่มีประสบการณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่าง ผมไม่ได้รู้ลึกเท่าพี่อยู่แล้วผมอาจจะต้องถามพี่ช่วงต้นนิดหน่อย แบบนี้ดีกว่าการที่คุณไปบอกลูกค้าว่า ผมเคยทำมาแล้วธุรกิจแบบพี่อ่ะโอ้ยผมถนัดแล้วไปไปมาลูกค้าค้นพบความจริงว่าคุณ โม ไม่เคยทำบรรทัดสุดท้ายของการทำธุรกิจที่ผมแนะนำใน3คำคือชอบเชื่อช็อป คุณพูดให้เขาชอบ มีหวานเสน่ห์อะไรได้ครับแต่ถ้าคุณทำให้เขาเชื่อแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่จริงและเขาสูญเสียความเชื่อนะครับ เขาจะไม่ช็อปกับคุณอีกต่อไป กลับมาสรุปเรื่องนี้ครับว่า ตอบตัวเองอีกครั้งนะครับและคุณต้องตอบพนักงานคุณได้ด้วยนะ ทีมงานผมมาถามว่าพี่เศรษฐกิจไม่ดีทำไมเราควรจะขายดีผมก็จะชวนเขาคุยเหมือนเดิมว่าสินค้าเราดีไหมบริการเราดีไหมดีดิพี่โคตรดีเลยโอเคกลุ่มเป้าหมายเราชัดไหม คือถ้ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นบริษัทขนาดใหญ่คุณไปขาย SME ขนาดเล็กคุณขายไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายไง โอเคพี่แล้วเราทำการสื่อสารกับเขาหรือยัง สื่อสารแล้วนะและทำไมเราถึงปิดการขายไม่ได้สื่อสารถูกต้องหรือเปล่า ถ้ากลุ่มเป้าหมายชัดผมพบลูกค้า10คนผมปิดได้9คนเนี่ย กับผมพบลูกค้า10คนผมปิดได้4คนน่ะ ถ้าเป็นพนักงานคนเดียวกันนะครับลูกค้าคนละกลุ่มกันเราจะรู้ทันทีว่าพนักงานคนนี้เหมาะกับการส่งไปพบลูกค้าแบบไหนและเราก็เปลี่ยนสถานการณ์เพราะสุดท้ายผมจะบอกพนักงานทุกคนว่า เศรษฐกิจไม่ดี เรายิ่งต้องขายดีเพราะว่าของเราดีการที่เราขายดีแสดงว่าเรากำลังช่วยให้ผู้คน ประหยัดเวลาทรัพยากรและเงินลงทุน จ่ายเงินเป็นล้านเขาไม่ว่าหรอกครับถ้าเขาได้ return กลับมา คุ้มค่า สิ่งที่สำคัญอยากจะสรุปทั้งหมดนี้นะครับ คุณจะทำอะไรในช่วงเศรษฐกิจคุณจะลดราคาผมก็ไม่ว่าแต่คุณอย่าลดคุณค่า ของตัวคุณและธุรกิจคุณลงวันนี้สวัสดีครับ